ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องโอปอพารวยปอพารวยปออีไต นะครับผมครับวันนี้เราจะมาตามแนวทางแม่กายนะครับ ที่ว่าเลขน้องสาวนะครับเลขน้องสาวส่งมาให้งวดที่แล้วก็665นะครับเข้าตรงๆเลยนะครับสำหรับเลขลับแม่กายนะครับเนาะแต่เราก็ไม่รู้นะครับว่าจะได้หรือยังไม่ได้เนาะวันนี้เราก็ มาถึงหน้าบ้านแล้วนะครับผมจะมาตามให้เรื่อยๆนะครับเผื่อได้เนาะจะได้ไปหยิบลอตเตอรี่ได้ทันนะฮะครับใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันทุกชนิดนะครับแนวทางของแม่กาย เลขลับน้องสาวนะครับจะเป็นตัวไหนนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นมารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันครับผม มาถึงก็เขียนใส่กระดาษไว้เลย
เดี๋ยวลูกสิคัดลอกไม่ดอก
เขียนใส่กระดาษไปไว้ห้ามมันลืมไหม
สวัสดีคุณแม่จ้า
ครับ สวัสดีครับคุณแม่
ครับสวัสดีค่ะ
โอ
เป็นยังไงวันนี้ไป้ขายของที่ไหนครับแม่
คักคัก อุดหนุนแม่เลยเด้อไปทางใดมื้อนี้
วันนี้ไปขายของที่ไหน
บ้านนิคม
บ้าน โอ้เกือบมาไม่ทันตัวนี่เนาะ
จ้ะเขาจะไปเชียงไงเลย
<laughs> ดียังมาทันเนาะแม่เนาะ
ไปเชียงไงเลย
เที่ยงพอดี
แม่น
ก็วันนี้ก็จะมาตามแนวทางเลขของคุณแม่นะครับเป็นยังไงแม่ก่อนที่เราจะได้ไปชมตัวเลขของน้องสาวนะครับ ต้องถามแม่กายก่อนแม่กายฝันดีไหมครับ
มันดีบ่แม่
ก็เลยฝันว่าเขาเอาปืนมายิง
โอ้
ฝันว่าเขามายิง ตาย
ยิงแม่เนี่ย
อย่างไงมันเด็กตายมัน
มา
เด็กสีดับ
ฝันว่ามายิงแม่กายเนี่ยแหละครับ
ฝันว่าเขามายิงเมื่อคืน
ตายเลย
มันสิบ่เข้าแล้ว
โอ
ตาย
บ่ดิ
้
โอ้โหคือกัน
นี่เป็นฝันเนาะ
แต่ว่าไปซื้อเลขมาและบินเลขเสียได้บาทนี่หาความเพี้ยนก็ไ่เห็น
<laughs>
บัดสิได้เงิน
โอ้
หาจะได้ก็ไ่เห็นบาทบินเลขหาอ้อมเพี้ยนอยู่นี่เลขสูตร
เออ
ฝันเมื่อคืนนี้
แม่นฝันเมื่อคืนฝันว่าเขามายิง
เอ้าบ่แม่นเลขแม่เข้าแล้วบ่ที่แรกปล่อยมา67กับ97ดิ
แม่น
เขายิงก็สิบ่เข้าหรอกบ่
ยิงเลือดอาบเต็มอยู่ ในความฝันนี่
อายุแม่เท่าไหร่ครับนี่
มัน57ป่ะบ่56ป่ะ
56
56 57นี่ล่ะ
56 57
แม่น ย่างเขา50 56นี่ล่ะ
ฮะ
สิจับจังไดแม่บัดนี้
ย่างเขา 56
วันนี้อยู่ในล็อกพอดีเลยนะ 56 57 เออ
แม่นอยู่ในหลอกเขาเลขสูตรเขา
56 ปี อันนี้คืออะไรครับแม่
เลขสูตรน้องสาว
เลขสูตรของน้องสาว เขาส่งมาให้แม่เหรอครับ
เขาส่งมาก็เขียนใส่กระดาษไป โตชื่อเบื้องว่าหันล่ะ
โอ้
นี่แหละเลขสูตร
แล้วเราจะจับแบบไหนล่ะแม่แบบนั้นน่ะ
จะสิจับแบบไหนแล้วพวกเขาเจ้าจับเป็นเขาเจ้าก็สิจับตัว
อ๋อแต่ว่าเขายังไม่จับมาให้เราเขาเอาสูตรมาให้ก่อน
บ่เขาเขียนแบบนี้มาเลย
เอาละ <laughs> เอาละทีเนี้ย
เอง
จังไดเนาะทีนี้
เดี๋ยวรอเพิ่นจับก็ได้
เดี๋ยวให้ FC ดูใกล้ๆก่อนเนาะเผื่อ
คือว่าได้เลขมาเบิ่งในรอบเนาะค่ะ
มันเป็นเลขล็อกเหรอครับแม่
แม่นเลขล็อกเขาเฮ็ดเอามันล็อกได้มันเรียกมันล็อกได้ทุกงวด
โอ
นะเลขมันล็อกมาให้
เขาบ่ทันได้จับให้
้ เดี๋ยวแม่ส่งมา
จ้าเขาพาได้จับเป็นโต
นี่ก่อนแม่ อ๋อเขาคือ
แต่ว่าโต
เขาให้ดูก่อน
ผู้มันเอาให้มันก็จับบ่เป็น
อ้าว
แต่ว่ามันนั่งเฮ็ดมาจั่งซี้ซื่อๆแต่ว่ามันว่าให้จับเองมันว่าจับเอาเองเด้อว่าซั่น
อื
โอ้ให้จับเอาเอง
ม
อืมคุณแม่
มันว่าสิจับเอง
ดีกะเอาความฝันแม่กายนี่ อยู่ในล็อกพอดีนี่เนาะเดี๋ยวอันให้ FC ไปจับนำได้บ่นี่
อืมให้
เดี๋ยวสิเฮ็ดเป็นตารางให้
เออทำตารางให้ FC หน่อยเนาะเผื่อ
เพิ่นบ่ทัน ได้บ่น้องสาว
ก็นั่นล่ะล่ะเพิ่นส่งมาให้น่ะ
เพิ่นส่งมาแบบนี้
ส่งมาแบบนี้แต่ว่าให้จับเอาว่ามันจับบ่เป็น
ว้าย คือบ่ให้เพิ่นจับมาให้โลด
โอ้ยแล้วล่างตัวหนึงจับเร็วบ่เป็น
เอาเดี๋ยวเอารอบก่อนที่ออก665ใครจับให้แกครับ
อันนั้นจับเอาเอง
จับเอาเอง
แม่น <laughs> จับเอาเอง
จับทางตรงหรือว่าจับแนวนอนครับแม่
จับมันมาจังไดก็จับไปจังซั่นแหละจับไปตามมันมานี่ล่ะ
งวดว่าหันมันจับอันเลขจับตัวนี้นะ
โอ้
อืม
ไป
ให้จับ
นี่บ่
แนวนอนนะ
จับมาทางนี้บ่
แม่นจับมา
แนวนอนก็ได้แนวตั้งก็ได้
โอ้ เอา FC ถ้าเกิดใครรู้สูตรนี้ก็ลองไปจับเอานะครับ
529นี่บ่แม่
แม่น
630นี่บ่
แม่นนั่นแหละเลขเขา
237 จังซี่บ่
แม่นแล้วแต่สิจับ
ขยายเลยเบิกทรัพย์
ขยายรถเนาะ
แบบว่าผู้จับได้ก็ได้จังซี่นะ
เออ โอ้
จับแนวนอนก็529แล้วก็630แล้วก็แนวตั้งนี่สิมีหางเดียวเด้นี่
ครับ
แม่น
237โอ้จับง่ายอยู่ตัวนี้
ว่า
จับเอาซั่นว่าจับเอาเด้อใหญ่ว่าซั่น
จับง่ายอยู่
เขาบอกให้จับเอาเลย
เนาะพอเนาะ
แม่น
อืม
มันสิมาซ้ำนี่ซ้ำนี่สามหางแหม
นี่ ก็ 630
แล้วมีเท่านี้ล่ะ
นี่คำหนึ่ง
เลขเขามาเท่านี้
มีสามหางเองเนาะแม่เนาะ
แม่นมาสามหางเท่านี้
ถ้าเกิดเราจับแนวตั้งแนวนอนเนาะ โอ้ มาเป็นสูตรเลยนะครับ FC ครับ
เพราะว่าแนวนอนก็มีแค่สองหางแนวตั้งมีหางเดียว
ครับ
แต่แม่ฝันว่าตำรวจจับ
ฝันว่าเขายิง
พันว่าเขายิง
เมื่อคืนฝันว่าเขามายิง
โอ
แนวตั้ง้ นี่แนวตั้งนี่คือ65ออกไปแล้วเหลือ90เหลือ237
90ไม่เบิกทรัพย์ แนวตั้งนะยังไม่มีเลย90
90นั่นมันบ่แม่
งวดที่แล้วก็665กับ59นะครับ
อือฮึ
เจ็ดแล้วมีแล้วนี่ก็
โอ้ เขาเข้ามากี่งวดแล้วแม่
ว่าเพิ่นเขา
หาก็มีแล้ว
มาตลอดแล้วว่ามันหัง มันว่ามันจับซื้อบ่เป็น
สองตัวก็ 37
สูตรเนี้ยนะ
แม่น มันจะมันเฮ็ดมาประจำมันล่ะมันเฮ็ดมาให้
โอ้เขาก็จะส่งสูตรนี้มาให้แม่ตลอด
แม่นเขาสิส่งเขาโทรศัพท์มาอันนี้แม่ก็สิกดเบิ่งเอานะ
ครับผม โอ
ของน้องสาวล่ะ
้
งวดที่แล้วเขาสามตัว665เลยสูตรเขา
น้องสาวอยู่กรุงเทพ
หวดก็เขาของเขาหวดอันบัดนี้มันเอาไปให้ลูกสาวมันซื้อลูกสาวผู้เพิ่น เฮ็ดงานน่ะ
ครับ
ตั้งแบบว่าเพิ่นขายลอตเตอรี่นำน่ะนะ
โอ้
เขาขายลอตเตอรี่หลายแผงสามแผงสี่แผงพุ่นล่ะของแกแกเป็นคนนั่นลอตเตอรี่นะ
ครับ เขาก็เลยส่งสูตรมาให้แม่
แม่นเขาเลยส่งสูตรมาให้แบบว่ามันบอกว่าให้ยายไปจับเอา
อายุแม่ก็ตรงสูตรอยู่ล่ะ
ฮะ
57 ปี
แม่น
56 57 ปี
56 ปีเดือนที่แล้วเดือนกันยาวันที่25
อืม ก็ถือว่าก็ยังดีเนาะที่ท่านส่งมาให้เนาะ
จ้ะ จ้ะ
เดี๋ยวใกล้ๆวันลูกก็จะมาตามว่าคนที่เขาจับเนี่ยเขาจับได้ตัวไหนแม่ถามให้หน่อยนะครับนะ
เดี๋ยวจะถามให้แต่ว่าเดี๋ยวนี้โทรไป
ครับ
แต่ว่า
อยู่มันบ่รับ
โอ
เพราะว่าหยังว่าที่เขาไปขายลอตเตอรี่
้
อ
ครับผม
พ่อืเขาสิบ่รับ
ม ค่ะขอเบอร์แม่กายไว้แน่ชื่อเบอร์ได้บ่
อืม
FC โทรมาขอเบิกทรัพย์
โอ้ยเบอร์อิหยังล่ะอ้วน
เอาเบอร์เดียวกันโลดเนาะกับพ่อโสเนาะซั่นน่ะ
เบอร์แม่ จำบ่ได้หรอก
โทรหาพ่อโสก็ได้อยู่นำกัน
ผู้ใดอยากได้คือสิบ่ได้หรอกเบอร์น่ะยากแล้วมือตึ๊บ
<laughs> โทรหาพ่อโสก็ได้
เอออยากได้คือสิบ่ได้นำดอกมือตึ๊บ
ครับโทรหาพ่อโสเอาเนาะ
โทรหาพ่อโสก็ได้
เอายกดูหน่อยครับแม่ อันนี้เป็นตารางเนาะ
จ้ะ
อืม
คือของน้องสาวผู้เพิ่นถือ665เนาะจ้ะ
แม่น
FC ไปจับดูแต่แม่กายจับออกให้แล้ววันนี้
ครับ
เดี๋ยวมือสุดท้ายเพิ่นสิจับให้เอง โอ้เพิ่นส่งมาแต่โดนนะบ่แม่น
ส่งมามื้อก่อนบ่ ส่งมาเลยดังปิ้งเอาบ่ได้มาส่งอีหยังเลยเปิดเบิ่งเห็นแต่รูปมันอยู่ในโทรศัพท์
อืม ครับ
อืมหลังปิ้งเขาโลดติแม่
คันมันส่งมารูปมันสิดังขึ้นมาโลดรูปมันจะขึ้นมากอกโลดดอก
<laughs> เออ
คือเป็นเลขที่น้องสาวส่งมาให้นะครับเป็นเลขสูตรนะครับผมส่งมาให้แม่กายงวดที่แล้วก็665เลยนะครับ
จ้ะ
งวดนี้3ตัวก็มี529 630 237นะครับ
ค่ะ ฝันว่าทวนความฝันอีกแน่แม่
ความฝัน
หลังจากได้เลข
ฝันว่าเขายิงฝันว่าเขามายิงฆ่าเหี้ยน
อืม
ขึ้นน่ะ
เอาลงก่อนก็ได้ครับแม่ อืมยังไงนะครับฝันว่ายังไงครับแม่
ฝันว่าเขามายิงฆ่าเหี้ยนขึ้นน่ะยิงเอาสิตายจึงมายิงคนบาดที่นี่ฉันบ่ได้เฮ็ดหยังไงคือมายิงกูพะนะ
เออ
ในความฝันน่ะ
อืม
เขามายิงขึ้นน่ะ
อืมมายิงที่ไหนครับ
เลือดอาบเต็มโต
โอ
อืมเป็นตาถือแท้
ยิงเหี้ย้น
โอ
ทั้ง้ว่าไปซื้อเลขถิ่มไว้แล้วว่าที่นี่ บัดอิหยังวะ จักบ่ถิ่มไผบินเลขหาอ้อมเฮียนอยู่
อืม
<laughs> อ้อมบินเลขก็เสีย
<laughs>
จังว่าบอกกับเจ้าของเลขเพิ่นว่า เสียก็บ่ยากดอกอ้ำว่าซั่นเพราะว่ามันมีตัวหัวโศกมันอยู่ในนี่อยู่พะนะ
อืม อื
เพิ่นว่าน่ะ
ม ครับก็เป็น ความฝันของคุณแม่นะครับวันนี้แล้วก็เลขสูตรของน้องสาว
จ้า
ในบางแบ่งปัน FC เนาะก็เป็นแนวทางนะครับผมแนวทางของแม่กายนะครับ อืม
ค่ะ
แนวทางตัวเลขนะครับผม
ค่ะเพิ่นก็ ขายลูกชิ้นเนาะจ้าพ่อนำตลาดนัดก็อุดหนุนในเด้อหรือสิเหมาลงทานก็ได้เนาะค่ะเนาะ
ครับ
ติดต่อทางด้านพ่อโสก็ได้เนาะค่ะ
ครับ
ค่ะมื้อนี้ขอบคุณแม่กายหลายๆเด้อค่ะ
จ้า
ครับขอบคุณครับแม่คร
ให้เป็น
จ้
ับ
แนวทางเนาะแม่เนาะ
า